สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับนะครับ เอฟ ซี สาวน้อย เอฟ ซี น้องหญิงครับ พบเพาะกับบ่าวโทนครับในช่องบ่าวโทน ทองพูนแบ่น้อยน้องหญิงครับ นี่คือ บักอีหยังพี่น้อง เนี่ย เบิ่งหน่วยมัน นี่ แตงไทย แตงจริง นี่ แต่ว่ามันสิมีอยู่ เครือหนึ่งที่หน่วยบ่คือบ้านคือเมืองเขาแหม นี่ นี่ครับ บักออโตลูป บักแคนตาลูป หรือบักอีหยังครับพี่น้องนี่บักเครือนี่มันเป็นหน่วยนี่ไหม แตงจริงแตงไทยนะครับหรือว่า แคนตาลูปหรือว่าบักอีหยังกะ คอมเมนต์เขามาบอกในเด้อพี่น้องเพราะว่ามัน มาเกิดอยู่ในกันเทนานะครับ บ่ฮู้ว่าผู้ใดเอามาหว่านถิ่มไว้ นี่ ปูเอามาปลูก แต่ปูว่าจักในอีหยังดอกเอามาปลูกไว้พุ่นนะ นี่ ออกหน่วยมากก็คือจังบ่เคยเห็นพุ่นนะ บัก แคนตาลูปหรือว่าเพิ่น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 บ่ฮู้เพิ่นเอิ้นบ่ถูกนะบักแคนตาลูปบ่เพิ่นนะ บักข่าแต่ลูกนี่ล่ะพุ่นนะ พูนลกหญ้าอยู่กลางกันนา อากาศดีครับบ่แดด ก็เลยเฮ็ดเวียก ยามกลางเว็นนะครับ ปกติถ้ามันแดดปูเพิ่นสิออกมายามมื้อเช้าแล้วก็ยามมื้อแลง แต่มื้อนี้ บ่แดดนะครับ เฮ็ดเวียกกลางเว็นได้ มาเบิ่งหญ้า ในป่าเขาแล้วก็ มองที่ กองฝุ่นไว้นะพี่น้อง เอาขี้งัวออกมากองไว้นะ ดินมันเข้มครับ ดินมันเข้มเฮ็ดให้เขาตาย เนี่ยจังสั่นนะ มันเข้มเขาก็ตาย เอาให้ซ้ำใดก็บ่ยั่งครับแพะ กินหมด ฉายาคือสอกินเกี่ยงนะครับแพะนี่ แพะนี่สิได้ฉายาสอกินเกี่ยงนะ กินจนแป้นกินจนเกี่ยงกินจนบ่เหลือ ได้เวลาพักผ่อนครับของทีมรถตู้นะครับ เดินทางถึงบ้านเรียบร้อยครับ สวัสดิภาพนะครับ มีรถเก๋ง มาด้วยคันหนึ่งนะครับ Honda เก้าเก้าสองเจ็ด กทมนะครับ รถผู้ใดล่ะ พ่อฮัก แม่ฮักคนไหน Honda City
หวนแล้วไปงานศพคนนี้
ไอ้อ้วน ยืดตายืดคอมองอะไรไอ้อ้วน นี่นะครับ ตอนนี้รถตู้ถึงบ้านแล้วนะครับ เตรียมกินข้าวครับพี่น้อง เดี๋ยวสิพามาเบิ่งทองขาวครับ น้องทองขาวมาไว้นี่นะครับ เนื่องจากว่า ฝนตกซุมือครับ มันชื้น ฝนตกทุกมือมันชื้นนะครับ ก็เลยเอามาไว้เทิงคอก ที่มันบ่บ่แฉะนะครับ พ่อไพโรจน์นะครับ เดินทาง กลับมาพร้อมรถตู้นะครับ มาส่ง <laughs> มาส่งฮอดบ้าน เพราะว่าช่วงนี้เป็นวันหยุดนะครับ พี่น้อง วันหยุด หยุดไออาสาฬหบูชา เข้าพรรษา แล้วก็ชดเชยวันเข้าพรรษานะครับ สามมื้อนะครับ เป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์จันทร์ ก็เลยได้มีเวลามาส่งลูกสาวฮอดบ้านเลยนะครับ สำหรับพ่อไพโรจน์นะครับ กับแม่ยุ้ย ทีมงานพ่อฮักนะครับ บรรยากาศครับ อากาศดีครับมื้อนี้บ่มีแดด แต่ว่าอากาศแบบนี้บรรยากาศแบบนี้นี่สร้างบ่เข้านะครับ สร้างย้านฝนตกเฮ็ดงานบ่ได้นะครับเฮ็ดงานบ่ไอ้บ่สะดวกเฮ็ดงานบ่สะดวกนะครับ ถ้าฝนตกก็เลยต้องเลื่อน เลื่อนมื้อที่จะเข้าหน้างานนะครับ เลื่อนไปออกไปอีกก่อนนะครับสำหรับทีมงานช่างนะครับสำหรับผู้ใดนะครับที่ฝากสะเดาะเคราะห์ฝากดูดวงมานะครับ ช่วงนี้ปู่เพิ่นยากงานเข้าพรรษานะครับ งานบุญเข้าพรรษากะให้ผ่านเข้าพรรษาไปก่อนนะครับ พี่น้องเดี๋ยวบ่าวโทนจะเป็นธุระไปจัดการให้นะครับสำหรับคนที่ฝากมานะครับกะมืออื่นอาจจะเป็นมืออื่นมือฮื้อนะครับ จะได้ไปบันจานเพื่อที่จะไปดูดวงไปสะเดาะเคราะห์แล้วก็ไปบูชาวัตถุมงคลหลวงปู่หมุนนะครับส่งให้กับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ที่ได้ทักเข้ามาบูชาเข้ามานะครับ แล้วก็มีวัตถุมงคลวัดหนองคูนะครับหลวงปู่ทวดกับพระรอดเมืองศรีนะครับ ที่ได้ บูชาเข้ามาแล้วให้เลี่ยมกันน้ำให้น้ำนะครับ ส่วนการเลี่ยมกันน้ำบ่าวโทนก็ต้องไปเลี่ยมอยู่ที่วัดบันจานนะครับ เพราะว่าอยู่วัดบันจานเพิ่นมีบริการ เลี่ยม อัดกรอบพระกันน้ำนะครับ มีแบบอัดธรรมดากรอบธรรมดานะครับ กรอบใสธรรมดากับกรอบมีลายนะครับ ราคาต่างกันนะพี่น้องกะ บ่าวโทนจะไปธุระจัดการให้หลังจากผ่านเข้าพรรษาคือว่าผ่านมื้อนี้ไปก่อนนะครับ อ่า ทีมงานรถตู้เดินทางกลับมาประมาณ สองสาม วันนะครับ เดี๋ยวก็เดินทางลงไป มินิคอนเสิร์ตอีกรอบนะครับ รอบนี้วันที่ ยี่สิบห้า หรือเปล่าวันที่ ยี่สิบห้า จะอยู่ที่ อุทัยธานีนะครับ อำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีนะครับ พี่น้อง ผู้ใดอยู่ไกลก็ไปให้กำลังใจกันได้เด้อครับ สำหรับผู้ใดที่ต้องการเสื้อนะครับ พี่น้องเสื้อพร้อมลายเซ็นน้องอุ๋งอิ๋งทักเฟซบ่าวโทนมาครับ เฟซบุ๊กบ่าวโทนนะครับ ตอนนี้น้องอยู่บ้านได้ลายเซ็นทุกตัวครับ เฟซบุ๊กบ่าวโทนนะครับทักเข้ามาได้เสื้อเหลือบ่หลายครับพี่น้องเสื้ออยู่บ้านเหลือ สีละบ่เกินสิบตัวนะครับ สีละบ่เกินสิบตัวนะครับ แต่ละสีแต่ละไซส์นะพี่น้องใส่ L สิบโตใส่ เอ็กซ์ แอล ห้าโตหกโตประมาณนี้ครับ แต่ละสีนะครับ บางสีก็เหลือบ่ถึงห้าโตนะครับ ทักเข้ามาครับพี่น้องทักก่อนได้ก่อนนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ขอบคุณพ่อพี่น้อง เอฟ ซี ครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากเบิ่งโฆษณาครับ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวไว้ส่ำนี้ซะก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ